พวกเรามาเล่านิทานกันเถอะ ก่อนอื่นเลย คุณรู้หรือเปล่าว่าอัศวินคืออะไร
ยอมแพ้ไปซะ
ศักราชเอลฟ์ปี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ศักราชมนุษย์ปี หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ในอาณาจักรไอแซคทางตอนใต้ของทวีปเคล มีสงครามเกิดขึ้น
ไอรีนเบเบล่าเบชี เจ้าไม่มีทางชนะหรอก เหตุใดถึงไม่คำนึงถึงพวกพ้องบ้าง เจ้าจะลากพวกเขาลงนรกด้วยหรืออย่างไร ข้าขอสาบานในพระนามของกษัตริย์แห่งอาณาจักรไอแซค หากเจ้ายอมสละสิทธิ์ในการสืบทอดบัลลังก์ของตระกูลบาชี ข้าก็จะไว้ชีวิตพวกเจ้า
การทรยศต่อคำสาบาน ความโหดร้ายและความโลภกลายเป็นหมอกควันที่ปกคลุมโลกทั้งใบชั่วนิรันดร์
สาบานเหรอ ท่านคิดว่าคำสาบานของท่านมันยังมีความน่าเชื่อถืออยู่เหรอครับท่านฝ่าบาทที่เคารพ
เจ้าไม่มีทางเลือกอื่น ข้าเองก็คงไม่ผิดคำพูดต่อหน้าคนเป็นหมื่นหรอก
วางอาวุธลงเถอะทุกคน พวกเจ้าจงทำตามที่ฝ่าบาทต้องการ
ว่าไงนะครับท่านไอรีน ฝ่าบาท พวกเรายังสู้ไหวอยู่นะ ถูกต้อง พวกเราจะสู้กับพระราชาจนถึงที่สุด
แพ้ชนะมันเห็นเห็นกันอยู่ อย่าสละชีวิตโดยไม่จำเป็นเลย พวกเจ้ามาที่สนามรบเพื่อทำตามคำสัญญาของที่ให้ไว้กับตระกูลบาชีนับจากวันนี้ไปสัญญานั้นจะถือเป็นโมฆะเพราะงั้นวางอาวุธลงเถอะ
ฝ่าบาท โถ่เว้ย
ขอบคุณทุกท่านมากนะ ที่อยู่เคียงข้างข้ามาจนถึงตอนนี้ จากนี้ไปจะเป็นการต่อสู้ของข้าเพียงคนเดียว
ถึงแม้จะมืดมิด คนบางคนก็ยังเลือกที่จะปกป้องเกียรติยศ
ขอประทานโทษด้วยค่ะพระราชา ข้างหลังข้าคือบ้านของข้า ยังไงก็ไม่สามารถทิ้งมันไปได้ นี่คือเกียรติยศของตระกูลบาชี
เดี๋ยวก่อน ฝ่าบาทจะทำอะไรน่ะ อย่านะครับฝ่าบาท
ข้าจะสู้จบจนลมหายใจเฮือกสุดท้าย
ฮึ สาวน้อยผู้โง่เขลา ข้าจะสนองเจ้าเอง อัศวินเตรียมพร้อม
สุภาพ
เสียงใครนะ
ซื่อสัตย์ เมตตา
เสียงนี้มัน
กล้าหาญ ยุติธรรม และเสียสละ
กะเก
ยังเลือกที่จะทำตามสัจจะโดยไม่กลัวตาย เพื่อเกียรติยศ และความซื่อสัตย์
เกร อัศวินที่ว่ากันว่าสามารถต่อสู้กับคนนับร้อยได้ด้วยตัวคนเดียว จะไปกลัวทำไม พวกมันมีกันแค่สิบกว่าคน เรามีเป็นหมื่นนะโว้ย
ข้าเคยสาบานเอาไว้ว่าจะจงรักภักดีต่อไอรีนเบเบล่าเบชี ดังนั้นศัตรูของเธอก็คือศัตรูของข้า ข้าจะไม่ไว้ชีวิตใครก็ตามที่ทำร้ายเธอ ข้าจะต่อสู้เพื่อปกป้องเธอ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม กลุ่มอัศวินดาราเงิน นี่แหละคืออัศวิน เดินหน้า ตอนใต้ของทวีปเคล ท่าเรือที่เงียบสงบ ปีศาจที่ไม่ได้มาจากแดนมนุษย์ได้ทำให้ความสงบสุขนั้นจบลง
ตั้งสติหน่อยทุกคน อย่าปล่อยให้วิญญาณร้ายตัวนั้นหนีไปได้ มีวิญญาณร้ายลักลอบเข้าเมือง หลีกไปให้หมด อย่ารบกวนการทำงานของพวกเรา
วิญญาณร้าย
อย่าบอกนะว่าหมายถึงเจ้าตัวที่อยู่บนภูเขา พระเจ้าช่วย รีบหนีกันเถอะ
วิญญาณร้ายมาแล้วผู้คนรีบเข้าบ้านแล้ว
พวกเจ้าไปค้นด้านนู้น
ครับ
ส่วนคนที่เหลือ ตามข้ามา ถ้าจับวิญญาณร้ายตัวนั้นได้เมื่อไหร่ ข้าจะขยี้กะโหลกมันให้แหลกไปเลย แล้วเอาไปทำขี้เถ้า
คนพวกนั้นน่ากลัวชะมัด ทำไงดีล่ะ
แล้ววิญญาณร้ายอย่างเจ้าจะขึ้นมาจากนรกทำไม
ใครนะ ว้า แมวพูดได้
เจ้าโง่เจ้าจะตะโกนทำไมเล่า
เงียบก่อน เสียงดังขนาดนี้เดี๋ยวพวกมันก็รู้ตัวหรอก คนพวกนั้นบอกว่าจะขยี้กะโหลกของข้าด้วยละ
เจ้าต่างหากที่ตะโกนก่อน
จู่ๆก็เจอแมวพูดได้ ไม่ว่าใครก็ต้องตกใจไหม เอ๋ เดี๋ยวนะ เจ้าไม่ใช่แมวนี่นา
อ่า ข้าคือวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างแมวน่ะ
นั่นไง ว่าแล้ว
ไม่ต้องมาปากดีเลย บนโลกนี้ยังมีแมวที่ถูกสิงอยู่ตั้งมากมายนะ แต่ไม่มีวิญญาณร้ายตัวไหนกล้าเดินโหงเหงบนถนนอย่างเจ้าหรอก อย่าบอกนะว่าเจ้าเพิ่งจะเคยเจอแมวเป็นครั้งแรกนะ
เออ เจ้ารู้ได้ยังไง ก็ครั้งแรกของข้าจริงๆนั่นแหละ
ฮึวิญญาณกระจอกกระจอกอย่างเจ้ามองแวบเดียวก็รู้แล้ว อยู่ดีๆในนรกไม่ชอบ ขึ้นมาเป็นเป้าล่อสายตาให้กับมนุษย์น่ารำคาญ เพื่ออะไรไม่ทราบ
เรื่องมันยาวน่ะ เจ้าก็คงจะรู้ใช่ไหมว่านรกเป็นที่ที่อันตรายมาก วิญญาณที่อยากจะอาศัยอยู่ในนรกต้องมีฝีมือระดับหนึ่ง แต่ข้าเพิ่งจะกำเนิดขึ้นไม่นาน พลังวิญญาณของข้ายังอ่อนแอมาก ข้าก็เลยวางแผนจะเข้าไปสิงในโครงกระดูกในห้องทดลองของมารยักษ์อย่างทูดัสเพื่อเรียนรู้เวทมนต์ ไม่คิดเลยว่าแผนการข้าจะสำเร็จจริงๆ หลายปีที่ผ่านมามารยักษ์ไม่รู้ตัวเลยว่าข้าอยู่ในโครงกระดูกนั้นจนกระทั่ง
อื
งานประมูลนรกที่จัดขึ้นวันนี้บังคับให้ทุกคนนำสิ่งของมีค่าไปประมูลหนึ่งชิ้น แต่ข้าวันนี้ข้าไม่ว่าง จริงสิ เสกโครงกระดูกให้มีชีวิต แล้วให้ไปช่วยข้า
ไม่ต้องเสกข้าก็มีชีวิตอยู่แล้วครับ ขณะที่กำลังวิ่งหนีข้าเผลอทำของในห้องทดลองของมารยักษ์ตกแตกหมด มารยักษ์ดูโมโหมาก นอกจากนั้นขณะที่วิ่งหนีข้ายังฉกชิงสิ่งของมีค่าของเขาติดมือมา รวมถึงแหวนวงนี้ด้วย เขินจัง มารยักษ์บอกว่าจะจัดการข้า เนื่องจากความกลัวข้าก็เลยหนีขึ้นมาบนโลกมนุษย์น่ะ
ขอโทษนะ หวังว่าชาตินี้เราจะไม่ได้พบกันอีก ลาก่อน ช่วยลืมเรื่องในวันนี้ไปทั้งหมดเลยได้ไหม ไอ้บ้าเอ้ย เกือบจะหาเหาใส่หัวแล้วไหมล่ะ ทำไมข้าจะต้องไปคุยกับโครงกระดูกด้วย ถ้ามาอยากรู้เรื่องเข้าแล้วก็ข้าต้องตายแน่
เดี๋ยวก่อน
ๆ อะไรอีก จะก่อเรื่องก็อย่าลากข้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยจะได้ไหม ฟังให้ดีนะ ไม่ว่ายังไง เจ้าก็ต้องถูกขยี้เป็นผุยผงอย่างแน่นอน เพราะงั้น อย่ามายุ่งกับข้าเลย
ข้าก็แค่ไม่เข้าใจ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรบนโลกมนุษย์เลย ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบข้าล่ะ ข้าทำอะไรผิดเหรอ
มันเข้าใจยากตรงไหนวะ เจ้าเป็นวิญญาณร้าย วิญญาณร้าย เจ้ารู้ไหมว่ามันหมายความว่าอะไร สำหรับมนุษย์แล้ว วิญญาณร้ายก็คือโศกนาฏกรรมยังไงล่ะ พวกเขาจึงคิดหาวิธีล้านแปดเพื่อกำจัดต้นตอของโศกนาฏกรรมเหล่านั้น
เจ้าก็เป็นวิญญาณเหมือนกันนะ ทำไมเจ้าถึงไม่โดนตามล่าล่ะ
ชิ เจ้าเอาตัวเองมาเทียบกับข้าได้ยังไง เมียว ข้าน่ะกำลังสิงอยู่ในร่างของสิ่งมีชีวิตที่แสนจะน่ารักน่าเอ็นดู สาวๆจะชอบเอาข้าไปซุกอยู่ตรงหน้าอกของตัวเอง เพียงแค่กลิ้งไปกลิ้งมาเพื่อเอาใจมนุษย์ พวกเขาก็จะหาอาหารให้ข้ากิน ถ้าจะพูดง่ายๆ ข้าก็คือเจ้านายของมนุษย์นั่นแหละ เข้าใจหรือยังแมว
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย น่ารักน่าเอ็นดูยังไง แล้วทำไมพวกเขาจะต้องเอาใจเจ้าด้วย แล้วทำไมต้องเอาไปซุกที่หน้าอก ข้าก็กลิ้งไปกลิ้งมาได้เหมือนกันนะ ทำไมพวกเขาถึงไม่เอาอาหารมาให้ข้าล่ะ
ตอนที่ข้ายังเด็ก คุณแม่เคยบอกเอาไว้ว่าอย่าไปคบกับคนบ้า ลาก่อน อย่าได้เจอกันอีกเลย
เดี๋ยวก่อน ดูสิ มีคนเข้ามาทางประตูเมืองแล้ว
มีอะไรอีก ใครจะมาจะไปแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าเล่า มาตบกันเลยไหม ท่านไอรีน ถึงท่าเรือปลาเค็มแล้วครับ
เมืองนี้แปลกประหลาดจัง ทำไมพวกคุณถึงปิดประตูใส่กลอนกันหมดเลยล่ะ
พวกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองของเราครับ พวกเราคือทหารของท่าเรือปลาเค็ม กำลังทำการไล่ล่าวิญญาณร้ายอยู่ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ
วิญญาณร้ายเหรอ
คุณหนูครับ พวกเรายังมีธุระสำคัญต้องทำ อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยครับ
ข้าจะชมเชยความตั้งใจของพวกเจ้าให้เอิร์ลแคสเปอร์ฟังนะ แต่ตอนนี้ช่วยหลีกทางให้พวกเราทีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พวกเราจะหลบทางให้พวกท่านเดี๋ยวนี้แหละครับ ขอให้โชคดีนะครับพวกท่าน
พวกเขาคือใครเหรอครับท่าน
เรื่องที่ไม่ควรรู้ก็อย่ารู้จะดีกว่า ท่าเรือปลาเค็มแห่งนี้ชักจะไม่ปกติแล้ว แทนที่จะสนใจเรื่องคนอื่น เอาเวลาไปตามหาวิญญาณร้ายตัวนั้นเถอะน่า
เอ่อ ครับ
นี่เจ้าเห็นหรือเปล่า ทำไมคนพวกนั้นถึงต้องคำนับให้กับกลุ่มคนมาใหม่ด้วยล่ะ
กลุ่มคนมาใหม่อะไร เขาเป็นอัศวินต่างหาก
อัศวินเหรอ
จะว่ายังไงดีล่ะ อัศวินก็คือตัวแทนของความยุติธรรมและความดีงาม พวกเขามีหน้าที่พิทักษ์ความสงบสุขของมวลมนุษยชาติ ดังนั้นทุกคนในเมืองจึงเคารพรักอัศวิน เข้าใจหรือยังเมียว
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วก็รีบมุดกลับนรกไปเลย ถึงมันยักษ์จะน่ากลัว เจ้าก็แค่หาที่ซ่อนตัวก็พอ คืนยังอยู่บนโลกมนุษย์ต่อไป เจ้าต้องหนีหัวซุกหัวซุนเหมือนหนูแน่ๆ
ไม่ ข้าไม่กลับ ข้าเองก็อยากถูกเคารพรัก มารเวทเกรย์คนนี้ ขอสาบานว่าข้าจะต้องเป็นอัศวินที่ผู้คนเคารพรักให้ได้
โอ้ย ขอโทษที เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
ข้าจะต้องเป็นอัศวินที่ผู้คนเคารพรักให้ได้
ไม่ใช่ ก่อนหน้านั้น
มารเวทเกรย์คนนี้ขอสาบานว่าทำไมเหรอ
เจ้าเป็นมารเวทแท้ๆแต่กลับสาบานว่าจะเป็นอัศวินเนี่ยนะ ข้าเริ่มจะมั่นใจแล้วล่ะว่าสมองของเจ้ามีปัญหาจริงๆ